โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเราเสร็จตรง part ของตัว use auth store นะครับ คราวนี้เราจะเอามาใช้ แล้วก็คงจะมาใช้กับหน้า login ก่อนละกัน ก็เราคงจะเริ่มจากการ import เข้ามา ตรงส่วนของหน้าเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้แล้วผมเอาไว้แค่demo เฉยๆวิธีการใช้ตัว Pinia นะครับผมคิดว่าผมจะลบนี้ออกเพื่อให้โค้ดไม่รกนะครับ ลบนี้ทิ้ง แล้วก็ตรงบริเวณนี้ลบทิ้งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แน่นอนจะมีการ return ก็ลบทิ้งนะครับ อันนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นการ import นะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าตัว use auth pinia เข้ามาแทนนะครับ ในเคสนี้โอเค ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับว่าจะก๊อปนะครับโค้ดตรงบริเวณนี้นะ import ตัวนี้เข้ามา ตรงนี้เราก็ต้องทำการเตรียมอะไรครับ เตรียมที่จะสร้างเจ้าตัว store นี้ผมก็จะไปก๊อปรอไว้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ก็ก๊อปส่วนนี้นะครับปึ๊บเพื่อสร้าง store แล้วก็อย่าลืมที่จะ return ตัวนี้ออกไปนะครับ ผมก็จะมาที่ตรงบริเวณนี้ return นะครับ ตอนนี้เราจะทำการเขาเรียกว่าแก้ไขโค้ดนะครับ ตรงตอนจังหวะ login นะครับ อันนี้ finish เราจะเรียกตัวนี้ตรงๆใช่ไหมเราบอกไม่เอาละ เพราะเราต้องการอัปเดตผ่าน state เราจะลบนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเวลา auth store dot login แทน ถัดมา pass เจ้าตัว value เข้าไปนะครับคือตัวข้างบนเนี่ยนี่นะครับ ก็จะเป็นส่งประมาณแบบนี้นะครับในกรณีถ้า form มัน error หรือมี fail อะไรบางอย่างนะครับ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะแบบเหมือนกับ invalid บางอย่างอันนี้ผมให้มันโชว์เป็น alert นะครับ ก็จะลบทิ้ง แล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าไปอัปเดต state ว่ามัน error นะครับ บางอย่าง แต่ว่านี่ผมขออนุญาตคอมเมนต์ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคถัดมาต่อในเคสนี้ก็เรามีล็อกอินแล้วเนอะนะครับ ก็คงต้องมาทำการพิสูจน์ว่าแบบนี้มันจะโอเคไหมนะครับ ผมก็จะมาที่ตรงบริเวณนี้นะผมจะลองทำการกดล็อกอินนะครับ ต้อง make sure ว่า backend คุณรันอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ สามารถมาตรงนี้ได้ แปลว่าโค้ดเนี่ยมันน่าจะวิ่งทะลุผ่านนะครับ เข้าไปที่เจ้าตัว API ตรงนี้นะ คือเพื่อ call อย่างนี้แล้วก็ยิงไปได้จริงนะครับอันนี้ก็จะมาที่ตรงนี้แล้วก็เรียก auth API นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นคำสั่งในการสั่ง push ไปละนะครับ คราวนี้เราจะลองเขาเรียกว่าให้มันเกิดการ fail ขึ้นมา ในเคสนี้ผมจะมีการ alert ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมนะครับ back กลับไปที่หน้า login ลองใส่ username ที่ผิดดูนะครับ ก็จะ alert อย่างนี้ขึ้นมา แต่ผมคิดว่าผมอ่ะจะเปลี่ยน logic นี้ใหม่ ไม่ต้องการ alert อย่างนี้ละนะผมจะลบนี้ทิ้ง ดังนั้นเนี่ยเมื่อทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่ผมกรอกผิดนะครับ ผมกด login เนี่ยนะครับอนุญาต refresh ก่อนมันก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกต้องป่ะ เราจะดึงความสามารถของ state นะครับมาทำการเช็คดูว่าเอ้ยมันสามารถใช้ประโยชน์อะไรจาก state ได้บ้าง ก็คือโค้ดเนี่ยนะครับในส่วนของตัวเนี่ยจะ return false แต่ว่าเนื่องจาก login ไม่สำเร็จนะครับ ก็เรามาที่ use state มันก็จะพา login มันก็จะดักเข้าเคสนี้ ทันไหมซึ่งแน่นอนเราจะมี state ที่อาจจะเป็นเช่น is นะ login เท่ากับ false เราจะทำการเช็คว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็น false เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าให้โชว์ error ก็ยังได้ โอเคป่ะนะครับ เอาล่ะทำไงล่ะ เราก็ต้องมาที่หน้า login นะครับ เราจะทำการมองหาโค้ดพวก alert นะครับวางเข้าไปนะครับ ในเคสนี้ผมอาจจะมาที่ตรงเว็บไซต์ของทาง ant นะครับ ก็ ant นะครับ ตัวนี้นะ enter นะครับ แล้วก็ search พวก alert นะครับ น่าจะมีพวก alert อยู่นะจะ search คำว่า alert เจอละ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ alert นะครับพวกเนี้ยเราจะกด expand ตรงนี้เพื่อเตรียม copy alert มาใส่ copy นะครับแล้วก็หาพื้นที่ลงแล้วกัน ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น alert ขึ้นมาที่ตรงบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะ ถ้าถามผมก็น่าจะตรง v span ตรงนี้เนะแล้วก็วางเข้าไปนะครับ ผมจะลองมองดูว่ามันได้ไหมนะครับ refresh นะครับ ก็จะมีอย่างนี้แหละ แต่ว่าจะเห็นว่ามันล้นนะ เพราะความสูงมันเปลี่ยนไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องเขาเรียกว่าคำนวณความสูงใหม่นะครับ หรือถ้าเกิดอยู่ข้างนอกกรอบนี่ก็ได้นะครับ ข้างนอกกรอบ จริงๆผมว่าข้างนอกกรอบน่าจะ work กว่านะผมขออนุญาตที่จะย้ายตำแหน่งนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ข้างนอกฟอร์มแล้วกันนะครับ ข้างนอกการ์ดเลยนะ อาจจะตรงนี้ดูนะครับ ดูซิจะเป็นยังไง ผมว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะมันจะได้ไม่กระจึกกระจักตรงบริเวณนี้นะครับ ว่าเอ้ย login error นะครับ ก็ในเคสนี้ผมก็จะใส่คำพูดว่า login fail นะครับนะครับ เอาล่ะ <coughs> ก็ในกรณีนี้ครับผมก็จะต้องใส่เงื่อนไขเข้าไปนะตัว Vue เองก็จะมี v-if นะครับเพื่อใช้ในการระบุว่าจะให้ตัว UI เนี่ยมันโชว์ไม่โชว์ ถ้าเกิดเราใส่ false นะครับมันก็ส่งผลทำให้ UI ไม่โชว์ แล้วก็ true มันก็จะโชว์ถัดมานะครับ คราวนี้เราก็จะผูกกับ logic ที่เราส่งเข้ามาคือตัว auth store dot นะครับเราก็เลือกคำว่าอะไร session นะครับ แล้วก็ dot ทีครับ ก็เลือกว่าตัวเนี้ยมัน login แล้วมันสำเร็จหรือเปล่าต้องป่ะถ้าตรงนี้เป็น false เมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้มันขึ้น error ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าในเคสนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า login แล้วมันเขาเรียกว่าไงนะ มัน มันไม่ได้เขาเรียกว่ามี error จริงๆนะครับ จริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นไม่ใช่ตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า น่าจะเป็นสถานะของ error ที่ชื่อว่า fetching status มากกว่านะครับ น่าจะเป็นตัวนี้มากกว่า แล้วก็ dot นะครับ แล้วก็เท่ากับเท่ากับนะครับแล้วก็ตามด้วย fetching status นะตรงนี้ แล้วก็ dot นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำว่า fail มากกว่า ตรงนี้เจอขึ้น error เพราะว่าคุณจะต้องทำการ export มาด้วยนะ ตรงนี้ นะครับผมวางนี้เข้าไปนะฮะ เพื่อจะ export ด้วย นี่ต้อง import เข้ามา มาเป็น enum นะครับ ก็จะทำให้ logic ตรงนี้ <coughs> ทำการเช็คว่าถ้าสถานะตรงนี้เนี่ยเป็น fail เมื่อไหร่ค่อยโชว์นะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม ตอนนี้จะเห็นว่าผม refresh นะครับ ยังไม่ปรากฏ ถ้าเกิดผมทำการพิมพ์ผิดปุ๊บปรากฏละ อันนี้ก็นั่นแหละคือเป็นเทคนิค แต่ถ้าเกิดผมทำการกลับมาล็อกอินสำเร็จนะครับแก้นะครับ แล้วก็พิมพ์ปุ๊บก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้านี้ back กลับไปนะครับ ลองพิมพ์ผิดดูอันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้ประโยชน์นะครับในการ detect state นะครับ ว่าในเคสนี้เนี่ยมัน fail นะค่อยโชว์ ตรงนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถนำไปประยุกต์กับพวกล็อกอินได้ด้วยนะ ตัวอย่างเช่นเรามาที่ปุ่มล็อกอินนะครับหาปุ่มก่อนนี่คือปุ่มล็อกอินนะ ผมเข้าใจว่าปุ่มล็อกอินมันน่าจะมี prop ที่เกี่ยวกับเรื่องของ disable โอเคป่ะ ถ้าผมใส่ตรงนี้ให้เป็น true น่าจะโดนปุ่ม login น่าจะถูก disable อยู่ กดไม่ได้ ก็ผมอาจจะทำการใส่ logic ที่ชื่อว่า auth store นะครับ แล้วก็ dot นะครับ status นะครับ fetching status นะครับ dot fetching status แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันสถานะเป็น fetching อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เท่ากับเท่ากับ แล้วก็ fetching นะครับ status dot นะครับ ก็ให้เป็นคำว่า fetching นะครับก็จะว่าผมมีสถานะนี้นะ ที่เป็นคำว่า fetching นะครับ ก็โอเคผมใส่เข้าไป คราวนี้ก็ต้องมานั่งดูว่ามันจะเป็นงั้นจริงไหม ผมจะลองทำการ refresh นะครับณตอนนี้จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยสถานะมันถูก disable อยู่นะครับ เพราะมันมองว่าเท่ากับ true ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ น่าเอาที่ต้องเป็นน่าจะต้องไปดูก่อนว่า fetching status นะครับ อันนี้ export แล้วนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าตรงสถานะตรงนี้มันอาจจะ นะครับ ขออนุญาตดูนิดนึงนะ ตรง prop ตรงนี้น่าจะคาดหวังกับ สถานะตรงนี้ให้เป็นลักษณะของตัวแปร ขออนุญาตดูนะ ครับนี่ true true ปุ๊บ disable ถ้าเกิด false นะครับ ก็ไม่ disable แต่ว่าตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้แน่เลย นะครับ เหมือนมันใส่เข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นตรงนี้ อันนี้อาจจะต้องทำเป็นลักษณะของการทำ binding prop แบบนี้นะครับ โอเค ต้องขออนุญาตเป็น false ก่อนนะฮะ น่าจะ โอเค อันนี้ได้ ถ้าเกิดเป็น true นะครับ เพราะว่าเราต้องการ bind กับ เขาเรียกต้องการให้ฝั่งเนี่ยมันมองว่าเป็นลักษณะของ expression เป็นโค้ด JavaScript เราต้องใส่ตัว colon เข้าไปเพื่อเป็นลักษณะของ v bind นะครับ อันนี้ก็ค่อยเปลี่ยน logic นี้ใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้คือบอกว่าขณะที่มัน fetching อยู่เนี่ยนะครับ ให้มันถูก disable ผม refresh นะครับผมจะกดตรงนี้ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะถูก disable ในแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อาจจะใส่ให้มันผิดก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดใส่ถูกมันจะวิ่งไปอีกหน้าหนึ่ง ปุ๊บ มันเนื่องจากมันไวมากดังนั้นเราจะไม่เห็นผล ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ simulate ให้เห็นผลนะครับ ผมก็จะมาที่ตรง auth แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าเราปรับให้สถานะเนี่ยเป็น fetching ดังนั้นผมจะทำการ delay โค้ดตรงบริเวณนี้นิดนึงนะครับ เพื่อมันแบบเหมือนกับว่ามันใช้เวลานานในการประมวลผล ตรงนี้จริงๆก็จะมีโค้ดในการ set timeout หรือจำลอง delay ได้นะครับ เป็นลักษณะเชิง promise ก็อาจจะใช้เขาเรียกว่า set timeout with promise นะครับ promise awake นะฮะมันก็จะมีโค้ดตัวอย่างพวกนี้อยู่นะครับ ขออนุญาตดูนะ มันจะมีให้ก๊อป ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น ส่ง ประมาณพวกนี้นะฮะขออนุญาตก๊อปก่อน ผมคิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้แหละนะครับ โอเค ผมจะวางเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่มโนเหมือนกับว่าเรามีการ delay มา 1 วินะครับ มัน จะส่งผลทำให้ไม่สามารถวิ่งไปที่ด้านล่างได้ นั่นคุณจะเห็นปุ่มถูก disable อยู่ประมาณ 1 วินะครับ ผม refresh ก่อนนะครับ ผมจะทำการใส่มาปุ๊บเห็นนะ ประมาณ 1 วิก่อนที่จะเห็นผลนะครับ ปุ๊บ ถ้าในแง่ของ success นะครับ ก็คุณจะไปที่หน้าถัดไปก็ต่อเมื่ออันนี้นะครับประมวลผล 1 วิ ก็พูดง่ายๆนี่คือแค่เป็นตัวพิสูจน์หรือตัว proof ให้เราเห็นภาพเฉยๆว่าการทำ state นะครับ ที่ใช้ในการทำสถานะเราเนี่ยมันมีประโยชน์ที่จะ ป้องกันนะครับการกดเบิ้ลหรือทำเป็น loading ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราที่เราจะไปประยุกต์ เอาละในคลิปนี้ค่อนข้างจะเยอะละนะครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อกันให้จบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ